เห็นรอๆเจ้าของเป็นเด็กน้อย
เมื่อคุณครูห้ามไม่ให้ไปเล่น
เป็นเด็กดี
น้ำ ขนาดฝนตกนะคะ
อย่าไปหาแลนตีคุณครูมันบาป
ตอนเช้าดูสภาพก่อน
เข้าใจบ่ลูกเข้าใจไหมครับอ่าเข้าใจก็ขอโทษครูอุ้มก่อนทำรอๆอ่ะ ขอโทษครับอ๋อถ้าไม่ทำไม่นั้นเด้ถ้าไม่ทำครูไม่ให้อยู่ห้องด้วยนะ ขอโทษ ขอโทษทำสวยๆเร็วพนมมือขึ้นสวยๆ พนมมือขึ้นสวย
สภาพ
พึ่งหยา
ๆ เร็วๆอุ้ยเราจะได้อยู่ห้องไหมล่ะครูอุ้ม
ใส่รองเท้าก็ไม่ถูกข้าง
ครูอุ้มจะให้อยู่ด้วยไหม
อ๋ออ๋ออ๋อเก่งมาก
ขอโทษก่อน
เก่งมากเดี๋ยวเขาเขาจะเขาจะเปลี่ยนแล้วเขาจะเปลี่ยนแล้ว
เอาไปเก็บตรงไหนทีนี้รองเท้า
อ้าวขอโทษก่อน ขอโทษก่อน
เอาไปเก็บก่อน แล้วก็มาถอดถุงเท้า
อ๋อ
ว่าแก่แก่
ออก มันต้องได้อาบน้ำแล้วล่ะนี่ มันต้องได้อาบน้ำ
ขนาดเช็ดหน้าให้แล้วนะนี่
ไม่อาบไม่ได้
ขนาดคุณส้มอุ้ยรองเท้าก็เปียกครูอุ้ม
รองเท้าใคร
รองเท้าก็เปียกต้องถอดออก
ทำความดีนิดนึงทำความดีนิดนึงเอารองเท้าเพื่อนเข้าแล้วแล้วเก็บเก็บขึ้นไง
ด้วย
รรู้อยู่แต่ว่าเก็บให้หน่อย
ทำความดีทำความดีเร็ว
เดี๋ยวคุณครูอุ้มจะอาบน้ำให้ละละ
มันเปียกเลย
ใช่ครับ เอาไปเก็บลูก
มีขนมด้วย
ๆมันยอมมันยอมมันยอมคุณผู้ไหวเลย
อันนี้เก็บก่อนครับ นี่นี่นี่
เก็บก่อนหนูมีขนมเยอะพ่อแม่หนูทำงานอยู่เซเว่น
อืมเอาไปไปมาเก็บเก็บเก็บลูก
เออบ้านได้
ทำความดีไง เดี๋ยวคุณครูอุ้มจะอาบน้ำให้ไง
มาเดินมาเดินมา
ที่หนูตัวมอมแมม
เร็ ว
มาเหรอ
ใช่ ใช่แล้วหนูก็บอกว่า ขอโทษครับ อาบน้ำให้หน่อยครับ
ๆขอโทษนะคะ
โอเคนะครับ
โอเค
อ่ะโอเคอ่ะลองดูซิลองดูซิ
ขอโทษนะคะคุณครูอุ้มเออ
เออไปไปไปเร็วไปจ้าเอ๋กันจ้าเอ๋
ขอโทษครับก่อน ขอโทษครับก่อนพนมมือขึ้นสวยๆ
ทำยังไงครับทำยังไงครับ
ขอโทษครับ
เอามา
ไม่ขอโทษทำยังไง ขอโทษทำไงครับ
ที่ชื่ออะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งไปพูดพิชชาเอาไม่ขอโทษครับก่อน
นาน ขอโทษก่อน
ขอโทษ
ก้มหัวด้วยเวลาพูดขอโทษครับ
ขอโทษ
จะทำอีกไหมคะ
ขอโทษครับ
ไม่รู้เหรอมันเนี่ย
หนูหนูทำยังไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม
เราดูว่า
อาบน้ำให้หน่อยครับแล้ว
ไม่คิดชา
อาบน้ำอาบน้ำให้หน่อยครับ
จะอาบน้ำไหมครับ อาบน้ำหน่อย อาบน้ำหน่อยครับ
ผักบ๊อบ
ตอนเย็นเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน
ผักก็ตัวโน่บ๊อบบัน
อาบน้ำกันปะ
อาบน้ำเลยไม่อาบน้ำไม่ได้เลย
อ่าครูครูอุ้ม ครูอุ้มใจดีเดี๋ยวอาบน้ำให้
อ้าวมาแล้ว
หนูพูดดี คุณครูอุ้มก็อาบน้ำให้แล้ว
ขอถุงเท้าครับ.